เครื่องชงเครื่องนี้ราคาไม่ถึงแสน สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือเครื่องชงสัญชาติสเปน VISACREM OTTIMA หนึ่ง จี ครับ ภายนอกของเครื่องตัวนี้นะครับก็ดูสวยงามกระทัดรัดเลยนะครับ เครื่องชงตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหัวชง หนึ่ง หัว หนึ่ง ก้าน steam นะครับหนึ่งท่อน้ำร้อน แล้วก็เครื่องชงเครื่องนี้นะครับเป็นระบบ Heat Exchange หรือว่าเป็นระบบแลกเปลี่ยนความร้อนนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับเครื่องชงตัวนี้ยังมีระบบล้างหัวชงอัตโนมัติ โครงสร้างของเครื่องชงตัวนี้นะครับทำจากสแตนเลสแบบขัดนะครับหม้อต้มนะครับเป็นวัสดุทองแดง ความจุของหม้อต้มอยู่ที่ ห้า ลิตร แผงปุ่มกดนะครับที่สามารถตั้งระดับน้ำได้นะครับบนนี้จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ปุ่มนะครับ แล้วก็ ปุ่ม manual อีก หนึ่ง ปุ่ม แรงดันของตัวเครื่องนะครับที่สามารถทำได้ตัวนี้อยู่ที่ แปดถึงสิบ บาร์ ระบบปั๊มของเครื่องนี้นะครับจะเป็นแบบโรตารี่ แล้วก็กำลังไฟของตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์ครับ แล้วก็ขนาดของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ความกว้าง ความลึก แล้วก็ความสูงนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ คูณ ห้าร้อยยี่สิบ คูณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเราไปชงกาแฟกันดีกว่าว่าเครื่องนี้ มันดียังไง เดี๋ยวผมจะทำเป็นเมนูลาเต้ร้อนนะครับ โดยเริ่มจากสกัดช็อตแล้วก็ steam นม เครื่องชง VISACREM OTTIMA หนึ่ง จี ตัวนี้ ผมว่าชงได้ค่อนข้างดีเลยครับ หากใครที่สนใจจะเอาไปชงที่บ้าน หรือว่าจะเปิดร้านกาแฟก็ยิ่งดีเลยครับ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Caffa Coffee Maker ทุกช่องทางเลยครับ